ปริศนากำเนิดแสงจากเด็กไม่เอาถ่านของสวรรค์กลายเป็นพลังที่เทพทั้งฟ้าต้องยืมใช้ นี่คือเส้นทางของพระสุริยะที่คุณยังไม่เคยได้ยินค่ะ พระอาทิตย์หรือที่รู้จักกันในนามพระสุริยะ โอรสของพระกัสยปะฤาษีและพระแม่อาทิติ เดิมทีพระองค์มีนามว่า พระมารตัณฑะ หนึ่งในเทพอาทิตยะทั้ง สิบสอง องค์ รายชื่อยาวเหยียดเหมือน checklist adventure เลย มีพระวรุณ พระมิตรา พระอัจยมัน พระภควะ พระองศา พระพาตี พระอินทร์ พระวิศวกรรม พระปรชัญญะ พระอังสุมาน พระปูสัน และแน่นอน พระมารตัณฑะค่ะ ตอนที่พระแม่อาทิติให้กำเนิดมาเนี่ย เหล่าพี่ๆอาทิตยะทั้ง สิบเอ็ด องค์ออกมาหล่อเท่เปล่งรัศมีแสบตาเชียว แต่พอถึงคิวองค์เล็ก โอ้โห พระมารตัณฑะเนี่ยออกมาผิวหม่นไม่สว่าง ไม่เงางามเหมือนพี่ๆเลย เหมือนกับเปิดกล่องมือถือแล้วได้เครื่องโชว์ยังไงอย่างนั้น พระแม่อาทิติถึงกับใจหายเลยนะคะ โอ้ยลูกเอ้ย แม่ก็รักเจ้านะ แต่พระอาทิตย์หม่นๆแบบนี้ แม่กลัวคนจะล้อน่ะ พระแม่ก็เลยเผลอทิ้งไปด้วยความเสียใจนะคะ แต่เรื่องยังไม่จบเท่านั้นค่ะ ต่อมาพี่ชายทั้ง สิบเอ็ด ก็สงสารน้องคนเล็กเพราะถูกแม่ทิ้ง ก็ช่วยกันมอบพลังแสงให้ จนพระมาราตันทะเนี่ยได้เป็นพระสุริยะเทพสุริยันแห่งดวงอาทิตย์ จากมนมนกลายเป็นเทพที่แซ่บที่สุดในจักรวาลเลยทีเดียว โลกสวรรค์เนี่ยยังขาดแสงกลางวันนะคะ เพื่อที่จะค้ำชูจักรวาลจำเป็นต้องมีผู้ที่ยิ่งใหญ่ในเวลากลางวัน พระศิวะซึ่งเป็นผู้รักษาสมดุลของจักรวาล จึงแต่งตั้งพระสุริยะให้เป็นเทพประจำดวงอาทิตย์ค่ะ สุริยะแม้เจ้าเคยถูกทอดทิ้ง แต่บัดนี้เจ้ารับพลังแห่งพี่น้องและรัศมีอันรุ่งโรจน์แล้ว จักรวาลยังไร้แสงกลางวันไม่สมบูรณ์ โดยเหตุนี้ ข้าขอให้เจ้าเป็นดวงตาแห่งกลางวัน เผาผลาญความมืดไปตลอดกาล จากลูกที่แม่ไม่เอา กลายเป็นพระอาทิตย์ผู้ครอบครองกลางวันค่ะ พูดได้คำเดียวพระอาทิตย์ light up แล้ว พระอาทิตย์เนี่ยทำงานอย่างไรนะหรอ ทุกเช้าแสงแรกที่แตะขอบฟ้าแท้จริงแล้วคือราชรถสีแดงเพลิงของพระสุริยะแล่นขึ้นสู่ฟ้าจริงๆแล้วมีสารถีนะคะสารถีผู้กล้าหาญชื่อว่าพระอรุณค่ะ แหมพอพูดถึงตรงนี้เนี่ยผักก็คงต้องเล่าเรื่องพระอรุณให้ฟังสักหน่อยค่ะ พระแม่วินาตาแม่ของพระอรุณค่ะตอนที่คลอดลูกออกมายังคลอดเป็นไข่อยู่นะคะทีนี้ก็ตื่นเต้นอยากรีบเปิดไข่ค่ะเปิดไข่ก่อนนะคะโดยที่จริงๆอ่ะยังไม่ครบกำหนดเปิด เมื่อเปิดออกมาแล้วก็เท่ากับว่าร่างกายของพระอรุณที่อยู่ในไข่นั้นน่ะกลายเป็นร่างที่ไม่สมบูรณ์เพราะยังไม่ถึงช่วงเวลาค่ะช่วงร่างจึงไม่ครบนะคะกำเนิดก่อนเวลาเพราะมารดารีบร้อนแบบเนี้ยเขาก็ยังเป็นแสงแห่งอรุณได้ทั้งๆที่พิการนะคะชื่ออรุณเนี่ยหมายถึงแสงแดดก่อนพระอาทิตย์เสมอค่ะดูเหมือนเป็นผู้ประกาศแห่งวันใหม่เลยทุกๆวันพระอรุณจะขับราชรถสีแดงเทียมม้าเจ็ดตัวอันเนี้ยแทนวันทั้งเจ็ดของสัปดาห์ให้พระสุริยะเสด็จขึ้นครองท้องฟ้า พระสุริยะก็มักจะถามว่าอรุณพร้อมหรือยัง พร้อมเสมอพะยะค่ะโลกกะเช้าข้าพร้อมแล้ว บางตำราเขาก็กล่าวเอาไว้นะคะว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะอยู่บนรถเทียมม้าเจ็ดตัวแต่บางครั้งเขาก็บอกว่าเป็นม้าหนึ่งตัวแต่มีเจ็ดหัวล่ะค่ะจริงๆแล้วเท่ากับว่าพระอาทิตย์เนี่ยมีคาเลนดาอยู่ในมือเลยนะคะ เนี่ยแหละพระอรุณเนี่ยเป็นคู่ใจของพระอาทิตย์ใช้แขนใช้หัวใจที่แข็งแรงถึงแม้จะกำเนิดมาแบบไม่สมบูรณ์คนเราทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่ตัวเองถนัดอยู่นะคะหามันให้เจอค่ะ และกลับมาที่พระสุริยะอีกครั้งหนึ่งนะคะอันเนี้ยจริงๆเนี่ยขอเล่าประวัติอีกนิดนึงซึ่งจริงๆเนี่ยผักได้เล่าไปแล้วในคลิปของพระเสาร์อย่างไรลองไปติดตามพระเสาร์ดูเพิ่มเติมนะคะ พระสุริยะได้อภิเษกกับนางสรัญญาเป็นธิดาของพระวิศวกรรมมีโอรสธิดาหลายคนค่ะแต่นานวันนานวันเข้านางสรัญญาทนรัศมีของพระอาทิตย์ไม่ไหวเจอจ้าแสบตาเกินนางจึงสร้างเงาขึ้นมาชื่อว่านางฉายาเป็นเงาของนางเองคอยอยู่ดูแลแทนตนค่ะ นางฉายาเนี่ยอยู่แทนจริงๆค่ะอยู่แทนจนมีโอรสอีกชุดใหญ่เลยหนึ่งในนั้นคือพระสนิหรือพระเสาร์ด้วยนะคะ และวันหนึ่งพระสนิมีเรื่องกับพระยมค่ะนางฉายาก็เข้ามาห้ามพระยมโกรธเข้าเผลอเตะแม่ตัวเองค่ะเตะจริงๆนะคะนางฉายาโกรธค่ะจึงสาปให้พระยมขาพิการมีหนอนกัดกิน พระยมด้วยความเจ็บปวดวิ่งไปหาพ่อค่ะ พระสุริยะรู้ได้ทันทีว่าเนี่ยไม่ใช่นางสรัญญา เพราะว่าโดยปกติมารดาจะไม่สาปลูกตนเองนะคะ พระสุริยะจึงไปถามพระวิศวกรรมพ่อตา จึงได้ทราบว่านางสรัญญาเนี่ยแปลงเป็นม้าไปบำเพ็ญตบะอยู่ที่หิมพานต์ ส่วนที่อยู่นั้นน่ะคือนางฉายาค่ะ พระสุริยะจึงออกหานางสรัญญา ก่อนที่จะออกหานะคะ พระวิศวกรรมสงสารลูกสาวค่ะ กลัวลูกสาวจะทนแดดไม่ได้อีก จึงทำการขูดรัศมีหนึ่งในแปดของพระสุริยะออก เพื่อลดความร้อนออกไป และนำรัศมีที่เป็นความร้อนเหล่านั้นไปสร้างศาสตราวุธต่างๆมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น ขวานปรสุเอาไว้ถวายพระศิวะ ดาบนันทกะถวายพระวิษณุ พระขันถวายพระพรหม หอกถวายพระขันธกุมาร คันธนูวิชัยถวายพระอินทร์ คทาถวายพระพิรุณ คันธนูคานธีวะ ถวายพระอัคคณี กระบองมหาการ ถวายท้าวกุเวร บ่วงยมบาท และตะบองยมทัน ถวายพระยม หอกถวายพระพายค่ะ พระวิศวกรรมเขาเป็นช่างใหญ่อยู่แล้วนะคะ เขาจึงเอาแสงหนึ่งในแปดส่วนนี้มาสร้างเป็นเกราะคุ้มฟ้าและศาสตราแห่งทวยเทพค่ะ และแล้วพระสุริยะก็ออกตามหาจนพบนางสรัญญาในป่าหิมพานต์จนได้ พระองค์ก็ได้แปลงร่างเป็นม้าค่ะ เพื่อเข้ากับม้าตัวเมียของนาง ในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ให้กำเนิดบุตรนะคะ ในขณะที่เป็นม้านั่นแหละค่ะ จึงกำเนิดบุตรเสียนเป็นม้าค่ะ เป็นแฝดเทพนะคะ ชื่อว่าเทพแฝดอัศวิน ฮิที่รักเรากลับด้วยกันเถอะ นางสรัญญาก็ตกลงปลงใจกลับบ้านด้วยกันจ้า และพระสุริยะก็มีนามอื่นๆอีกมากมาย เช่น พระสูรยะ พระรวิ พระมิตร พระพานุ ภาสกร ทินกร นภัสสร ปภากร ทิวากร คราวหราช มารตันทะ สาวิตรี วิศวาวัต หรือวิศวัตนั่นเองชื่อราวนี้คือชื่อของพระสุริยะทั้งนั้น คุ้นกันบ้างไหมคะ มีใครชื่อแบบนี้บ้างเอ่ย ทีนี้เนี่ยยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ว่ากันว่าต้นสายปลายเหตุที่ทำให้โลกนั้นมีกองทัพวานรไปช่วยพระราม นั่นน่ะมาจากพระอาทิตย์ด้วยนะคะ ดังนั้นขอเล่าต่อเลยค่ะ ภรรยาของฤาษีองค์หนึ่งนะคะ ชื่อว่านางการอัจนา นางคนนี้สวยงามมากนะคะ เป็นภรรยาของฤาษีที่มีฤทธิ์เรืองเดชเลย ทีนี้เนี่ย พระต่างๆก็มีเสด็จมาหานางค่ะ พระอินทร์เสด็จมาก่อน และก็ทำให้นางตั้งครรภ์นะคะ ได้บุตรชื่อว่าพาลี ผู้ทรงฤทธิเดชแข็งแรงดังพระอินทร์ ต่อมาพระอาทิตย์เราเนี่ยแหละค่ะ เสด็จมาบ้าง เกิดเป็นสุครีพผู้มีกายสีแดงราวแสงตะวัน แต่คราวนี้ฤาษีรู้ความจริงก็พิโรธสิคะ อืม หญิงใจไม่ซื่อ ลูกเจ้าที่เกิดมาไม่ใช่สายเลือดของเรา เอาล่ะ เมื่ออยากเล่นซนกับเทพนัก ข้าจะขอสาปเจ้า บุตรเหล่านี้อย่าได้เกิดเป็นมนุษย์เลย จงเป็นวานรกระโดดปีนป่ายทั้งวันทั้งคืน กินกล้วยแทนข้าว นั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่สองพี่น้องกลายเป็นพญาวานร แห่งเมืองขีดขิน พาลีได้พลังจากพระอินทร์ ส่วนสุครีพก็ได้พลังจากพระสุริยะ เบื้องหลังดูเหมือนเป็นเรื่องผัวผัวเมียเมียนะคะ แต่ความจริงก็เป็นกลวิธีของเทพเจ้าที่จะสร้างยอดวานรมาร่วมศึกรามเกียรติ์นั่นเองค่ะ และในบรรดาศัตรูทั้งหลายของพระอาทิตย์กลับมาที่พระอาทิตย์อีกแล้ว พระอาทิตย์ขยาดที่สุดคิดว่าคืออะไรคะ ไม่ใช่อังคารไม่ใช่เสาร์ค่ะ แต่พระอาทิตย์ขยาดราหูนะคะ ราหูอสูรที่ตัวขาดและเป็นผู้ที่เจ็บใจพระอาทิตย์อย่างยิ่ง เพราะอะไรจำได้ไหมคะ ในรายละเอียดไปฟังคลิปได้จากราหูนะคะ แต่ผักขอเล่าย่อๆค่ะ ว่าครั้งกวนเกษียณสมุทร ราหูเนี่ยแอบแปลงกายเป็นเทพ เนียนๆไปนั่งร่วมดื่มน้ำอมฤตค่ะ แต่ว่าดวงซวยก็มาถึง เพราะพระอาทิตย์และพระจันทร์ดันเห็นเข้า เมื่อเห็นก็รีบไปฟ้องพระวิษณุทันที พระวิษณุก็โกรธนะคะ กล้าดียังไงราหู ขว้างจากสุทัศนะฟันกลางตัวราหูเลยนี่แหละค่ะ เป็นที่มาว่าราหูเนี่ยมีตัวแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเอง เขาไม่ตายนะคะ เพราะว่าเขาได้ดื่มน้ำอมฤตไปแล้ว ทีเนี้ยราหูจึงครางแค้นพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ที่เจ้าฟ้องข้าจำเอาไว้ ราหูผูกใจเจ็บค่ะ คอยดักกลืนพระอาทิตย์และพระจันทร์อยู่เรื่อยๆ นี่คือที่มาของสุริยุปราคาและจันทรุปราคาตามคติพราหมณ์และฮินดูค่ะ ทุกครั้งที่สุริยุปราคาเกิดขึ้น โบราณเชื่อว่าราหูกำลังกัดกินดวงตะวัน แต่ว่าไม่เคยถาวรนะคะ เพราะอย่างไรแล้วพระอาทิตย์ก็ต้องหวนกลับมาเปล่งแสงให้โลกเสมอละค่ะ ในโหราศาสตร์ไทย พระอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนที่มีนิสัยใจร้อน หัวรุนแรง ตัดสินใจไว แต่ก็เฉียบขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ รักศักดิ์ศรี รักเกียรติยศ ไม่ชอบให้ใครมาดูถูก มีภาวะความเป็นผู้นำสูง เป็นผู้นำหัวขบวนเลย มีความมุ่งมั่นและเชื่อมั่นในตัวเองมาก รักอิสระไม่ชอบถูกบังคับ จุดแข็งคือกล้ามั่นใจ เป็นผู้นำที่เด็ดขาด แต่จุดอ่อนก็มีนะคะ ใจร้อนหงุดหงิดง่ายอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์หรือมิตรของพระอาทิตย์ก็คือพระพฤหัสค่ะ เพราะพระพฤหัสเป็นผู้ใหญ่มีเมตตาเป็นผู้อุปถัมภ์ ส่วนศัตรูนั่นเหรอ ก็คือพระอังคาร เพราะว่าพระอังคารเขาก็แรงเหมือนกัน จึงทะเลาะและขัดแย้งได้ง่ายๆค่ะ สรุปค่ะ คนเกิดพระอาทิตย์ไฟแรงมีบารมีในตัวเอง แต่ต้องระวังเรื่องใจร้อนนะคะ เรื่องราวของพระอาทิตย์เนี่ยเตือนเราไว้ว่าแม้ใครจะถูกทอดทิ้ง หรือถูกมองว่าไม่คู่ควร แต่ด้วยความเพียรและพลังใจที่ไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งก็จะสามารถเปล่งแสงของตัวเองได้ พระอาทิตย์ดับได้เพียงชั่วครู่ แต่รุ่งอรุณก็ย่อมกลับมาเสมอ เหมือนกันกับชีวิตของคนเราแหละค่ะ ต่อให้เจอความมืดเพียงใด ถ้าใจยังไม่ดับ แสงก็ย่อมกลับมาอีกครั้ง ถ้าชอบตำนานแน่นๆฟังเพลินๆของผัก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ